ถ้าเราจะลงคลิปนะฮะ อันนี้ส่วนตัวของผมนะ ผมแนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ย การเข้าถึงน้อยนะครับ การมีตัวตนเนี่ย ทุกคนเนี่ยยังไม่ได้สนใจเราเท่าไหร่นะฮะ ผมแนะนำว่าให้เราลงคลิปก่อนดีกว่านะครับ ลงเป็นคลิปไปก่อนนะครับ เพราะถ้าเรา stream เนี่ย โอกาสแห้งนะฮะ โอกาสแห้ง โอกาสจืดจางบน stream เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ แนะนำว่าให้ลองลงเป็นคลิปไปก่อนละกัน ส่วนคลิปที่จะลงเนี่ย เป็นคลิปแนวไหนดี อันนี้คือแล้วแต่ทุกคนเลยนะฮะ ทุกคนเนี่ย พอจะมาเป็น V ใช่ไหมก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมี content ของตัวเอง มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ เลือกเอาว่าเราอ่ะจะเดินเป็น V แนวไหนนะครับ
เนื้อหาในคลิปนี้เป็นข้อมูลที่มาจากความรู้และประสบการณ์ส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Bearaitaa กันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็อาจจะใช้เสียงเยอะไม่ได้นะ <laughs> มีเวลาทั้งวันนะฮะแม่งไม่ยอมอัดมาอัดตอนตีสองตีสามนะฮะแย่มากนะ โอเคนะครับ วันนี้นะฮะก็จะอาจจะแบบแตกต่างจากคลิปก่อนๆอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะแบบเป็นในแนวของ free talk ซะมากกว่านะครับแต่เป็น free talk ในเรื่องของการ VTubing นะฮะทำไมตัวเบี้ยวเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวขอเลื่อนกล้องแป๊บโอเค อาจจะเป็นแบบว่า free talk ในเรื่องของการ VTubing ซะมากกว่าเป็นคำถามที่ผมก็เจอ คนถามมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือว่า ระหว่างการลงคลิปในช่อง YouTube ของตัวเองกับการสตรีม อันไหนเนี่ย ควรจะทำมากกว่ากันนะครับสำหรับ V มือใหม่นะหรือว่าจะเป็น V ที่แบบว่าช่องกำลังจะเติบโตนะฮะแต่ว่ายังเลือกไม่ถูกว่าเราจะเลือกทางไหนดีระหว่างการอัดคลิปนะฮะแล้วอัพลงช่องกับการสตรีมวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะที่ผมเนี่ยได้เจอมาเกือบจะปีแล้วนะฮะตั้งแต่ที่ได้เริ่มทำช่อง Bearaitaa มานะฮะในฐานะของ Vtuber นะครับเพราะถ้าเอาจริงๆอะช่องของผมมันก็เปิดมานานแล้วแหละแต่ว่า content V เนี่ย เพิ่งจะมีเมื่อประมาณกลางๆปีที่แล้วเองนะฮะนี่ก็เกือบจะครบปีแล้วนะครับวันนี้ก็จะเอาประสบการณ์ที่ตัวเองได้เจอมาเนี่ยมาแชร์ให้ฟังละกัน ย้ำอีกทีนะฮะก่อนเข้าสู่เนื้อหาว่าอันเนี้ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ที่ผมได้เจอมานะฮะที่ผมเขาเรียกว่าไงเป็นความคิดของผมละกันนะฮะเป็นความคิดส่วนตัวของผมละกันมันอาจจะแบบว่า ไม่ถูกใจนะฮะหรือว่าอาจจะคิดไม่ตรงกับใครหลายๆคนยังไงก็ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าละกันนะฮะก็ถ้าเกิดว่าจะให้ผมแนะนำใช่ไหม อย่างถ้าเป็นแบบว่า V มือใหม่เลยฮะ V หน้าใหม่เลยที่เพิ่งมีโมเดลนะครับมีโปรแกรม stream มีอะไรทุกอย่างพร้อมทุกอย่างพร้อมหมดอยากจะลง content ละกันเราอยากจะลง content แล้วนะแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเอ้ยเราจะเอายังไงดีวะเราจะลงคลิปดีหรือว่าเราจะสตรีมดีอันเนี้ยอย่างแรกเลยเนี่ยผมอยากจะให้ดูเรื่องของขนาดของช่องนะครับการเข้าถึงช่อง หรือการมีตัวตนอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆนะฮะอันนี้อาจจะไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะ YouTube อย่างเดียวนะฮะบน Facebook บน Twitch การมีตัวตนอยู่บนแพลตฟอร์มคืออะไรนะครับหมายถึงว่าคนเนี่ยรู้จักเราหรือยัง คนรู้จักเราในฐานะอะไรนะครับ แล้วถามว่าอันเนี้ยมันเกี่ยวอะไร มันเกี่ยวอะไรกับการลงคลิปหรือว่าการสตรีมด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นช่องเปิดใหม่เลยนะฮะมีคน sub อยู่0ถึง ผมให้เต็มที่เลย100คน0ถึง100คนเลยเนี่ยการที่เราจะ stream นะอันนี้พูดถึงเรื่องการ stream นะฮะสมมุติว่าเราจะ stream เราเตรียมใจไว้ก่อนเลยว่าถ้า content ของ stream นั้นน่ะ ไม่ติดเทรนด์จริงๆเนี่ยต้องเผื่อใจไว้เลยนะว่าอาจจะไม่มีคนดูนะครับอันนี้คือโลกของความเป็นจริงนะ ดังนั้นเนี่ย ขนาดของช่องการเข้าถึงหรือการมีตัวตนอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยสำคัญนะฮะเพราะงั้นเราประเมินนะฮะประเมินแล้วก็รู้ข้อจำกัดการเข้าถึงของเราก่อนว่า ถ้าเราอยากจะ stream หรือว่าเราอยากจะลงคลิปเนี่ย เราจะเลือกอันไหนนะครับถ้าเราจะลงคลิปนะฮะอันนี้ส่วนตัวของผมนะผมแนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยการเข้าถึงน้อยนะครับการมีตัวตนเนี่ยทุกคนเนี่ยยังไม่ได้สนใจเราเท่าไหร่นะฮะ ผมแนะนำว่าให้เราลงคลิปก่อนดีกว่านะครับ ลงเป็นคลิปไปก่อนนะครับเพราะถ้าเรา stream เนี่ย โอกาสแห้งนะฮะโอกาสแห้งโอกาสจืดจางบน stream เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับแนะนำว่าให้ลองลงเป็นคลิปไปก่อนละกันส่วนคลิปที่จะลงเนี่ยเป็นคลิปแนวไหนดีอันนี้คือแล้วแต่ทุกคนเลยนะฮะทุกคนเนี่ย พอจะมาเป็น V ใช่ไหมก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมีแบบมี content ของตัวเองมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ เลือกเอาว่าเราอ่ะจะเดินเป็น V แนวไหนนะครับถ้าอย่างของผมนี่ใช่ไหมอย่างของผมก็ จะมีการสอน VTubing นะครับสอนการ stream บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางการ VTubing แหละแต่ช่วงเนี้ยอะไรใหม่ๆมันยังไม่ออกมานะครับก็ จะแนะนำเรื่องของการ เขาเรียกอะไรการ stream ให้มันมากขึ้นละกันนะฮะ อันเนี้ยคลิปที่ผมลงแรกๆคลิปแรกเลยในฐานะของ Bearaitaa ที่เป็น Vtuber นะครับคลิปแรกน่าจะเป็นคลิปแนะนำการ VTubing เนี่ยแหละว่าโอเคถ้าเราจะ VTubing เนี่ย เราจะทำอะไรนะฮะเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างเราใช้อะไรบ้างเราลงคลิปไปปุ๊บถามว่ายอดเข้าถึงมันเยอะไหมมันไม่เยอะนะทำใจไว้ก่อนนะครับยอดการเข้าถึงมันไม่เยอะเลยนะขึ้นอยู่กับเทรนด์นะตอนนั้นด้วยนะฮะอันนี้ก็จะแจ้งให้ฟังเฉยๆนะ แต่ว่าแล้วมันเขาเรียกอะไรแล้วมันจะต่างจากการ stream ยังไงในเมื่อถ้า stream แล้วไม่มีคนดูกับการลงคลิปแล้วไม่มีคนดู อย่าลืมว่าการ stream เนี่ย มันใช้เวลาเยอะนะเรา stream สมมติว่าเรา stream ไปชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยแล้วคนที่ไม่รู้จักเราเลยไม่รู้ว่าเราคือใครไม่รู้ว่าเราทำอะไร เขาจะไม่นั่งดูจนครบ1ชั่วโมงครึ่งแน่นอนนะฮะอันนี้คือ stream แบบ basic พื้นฐานมากจิ๊บมาก1ชั่วโมงครึ่งที่แบบว่าเบาๆนะฮะสำหรับหลายๆช่องบางคน stream 8ชั่วโมง10ชั่วโมงก็มีนะ เขาไม่รู้จักเราเลยว่าเราเป็นใครนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่มีความน่าค้นหาในทางโมเดลเสียงการแสดงออกต่างๆเนี่ยถ้าเขาไม่รู้จักเราไม่ดูแน่นอนนะฮะเพราะงั้นการลงคลิปที่7-8 นาที10 นาที15 นาทีเนี่ยบางทีแบบมันดูไม่เยอะไงแล้วแบบว่าเราสามารถที่จะแบบว่าดึงไฮไลท์ดึงจุดเด่น ของ content นั้นออกมาในคลิปที่เราต้องการจะให้คนดูดูได้นะครับเพราะงั้น ขนาดของช่องการเข้าถึงการมีตัวตนบนแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยสำคัญลิ้นพันกัน สำคัญมากนะครับ ก็ ดูเรื่องนี้ของเราก่อนละกันว่า ช่องเราอ่ะมีคนรู้จักหรือยังนะครับ มีคนรู้จักมากขนาดไหน ถ้ายังแบบว่ายังไม่บูม ยังไม่มีคนรู้จักเลย ยังไม่มีใครรู้จักเลยเป็นช่องแบบเปิดใหม่จริงๆนะครับ แนะนำว่าให้ลงเป็นคลิปไปดีกว่านะครับ แต่อันนี้จะไม่รวมในกรณีของที่ว่าเราไปฝาก คลิปกันไม่ใช่คลิปเดี๋ยวเราไปฝากลิงก์การ stream ในช่องทางต่างๆนะเรามีทีมงานใช่ไหมเรามีแบบฐานคนดูอยู่แล้ว เรามีคนที่แบบว่าเรามั่นใจว่าถ้าเรา stream ปุ๊บเรามีคนดูแน่นอน อันนี้คือไม่นับอันนั้นนะฮะอันนั้นคือเป็นทีมงานเราจะไม่นับนะถ้าอยากจะได้คนดูจริงๆนะฮะที่แบบว่าไม่ได้มาจากทีมงานหรือมาจากคนรู้จักเนี่ย การลงคลิปเนี่ยจะเป็นแบบว่าโชว์ตัวตนของเราได้มากขึ้นนะครับเราสามารถที่จะแบบดึงไฮไลท์ออกมาได้นะฮะในช่วงเวลาอันสั้นโดยที่แบบคนดูไม่ต้องรอเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อที่จะดูว่าเราคือใครนะครับ ข้อที่2นะก็คือวัตถุประสงค์ของการ stream หรือว่าการลงคลิปนะครับพอเรารู้ขนาดช่องใช่ไหมรู้ขนาดการเข้าถึงรู้ว่าเรามีตัวตนอยู่บนแพลตฟอร์มหรือยังนะครับเรามาดูว่าวัตถุประสงค์ที่เราจะ ลง content เนี่ยเราลงเพื่ออะไรนะการลงคลิปอย่างที่บอกในข้อที่แล้วนะครับเราสามารถที่จะ control content ได้นะฮะเราสามารถที่จะแบบว่า ตัดต่อเอาส่วนสำคัญอะไรมาโชว์ตรงไหนก็ได้นะฮะถ้า skill การตัดต่อดีการลงคลิปเนี่ยจะเป็นว้าวมากนะฮะจะเป็นจุดดึงดูด จุดดึงคนได้เลยนะครับ ส่วนการ stream เนี่ย ในความคิดของผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการ มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนดูนะฮะไม่ใช่ว่าเรามา วันนี้เอ้ยทำอะไรดีวะไป stream แล้วกันแต่ว่าเราไม่ได้แคร์ว่าใครจะเข้ามาดูด้วยซ้ำ นะฮะถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ว่า วัตถุประสงค์ของการ stream คืออะไร ถ้าแค่ของเรานะถ้าแค่ความรู้สึกเราคือเราเบื่อเราอยากหาอะไรทำเราไป stream เฉยๆนั่นก็ไม่ผิดนะฮะเรื่องธรรมดาใครจะทำก็ทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเรา stream แล้วแบบเราบ่นขึ้นมาว่าเฮ้ยอะไรวะไม่มีคนดูอีกแล้วอันนี้ผิดนะฮะอย่าไปบ่นนะฮะเพราะว่าคนดูไม่ผิดนะฮะที่จะไม่เข้ามาดู stream ของคุณนะฮะเพราะว่า อะไรเพราะหลายๆอย่างนะฮะเพราะระหว่าง stream เนี่ยคุณสนใจคนดูไหมคุณเล่นแต่เกมหรือเปล่า ถ้าคุณแบบว่าคุณอยากจะมีแบบว่าคนมาดูคุณ stream แต่ว่าคุณแบบคุณเล่นไม่สนใจคนดูอย่างเงี้ย คุณมา stream ทำไมนึกออกไหมคุณก็ไปเล่นเกมส่วนตัวของคุณดิถ้าคุณอยากเล่นเกมถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยจุดประสงค์ของการ stream การลงคลิปหรือการอัพ content นั่นเองนะ ของเราคืออะไรกันแน่นะครับ สมมติว่าถ้าเป็นคลิปไฮไลท์ของเกมอันเนี้ยสมมติว่าเราเล่นเกมเกมหนึ่งสมมติว่าเป็นอะไรดีเป็นเกมผีเกมหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็ ทำคลิปมานะเราไปอัดมาใช่ไหมแล้วเราก็ช่วงของการตัดต่อวิดีโอเราก็ทำการตัดเอาส่วนที่คิดว่ามันแบบเป็นไฮไลท์ของ stream เนี่ยมารวมกันมาตัดมาต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะเรา control ได้ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอนะฮะเราจะ control ได้เนื้อหามันจะสั้นมันจะกระชับ แล้วมันก็จะดึงจุดเด่นของคลิปนั้นหรือว่าของเราออกมาได้เร็วนะฮะเราลงปุ๊บ จุดประสงค์ของการลงคลิปนั้นคืออะไรคืออยากจะให้คนดูเห็น เห็นมุมของเรานะฮะมุมและ moment ของเราในเกมนั้นแล้วก็ลงไปอันนั้นคือจุดประสงค์ของเรา ส่วนการ stream เราจะ stream เพื่ออะไรนะฮะเราจะ stream เพื่อคุยกับคนดูไหม หรือว่าเราแค่ stream เพื่อแบบ stream แก้เบื่อไปอย่างนั้นอ่ะถ้าเรา stream แก้เบื่อไปอย่างนั้นการไม่มีคนดูเราจะ complain ไม่ได้เราจะบ่นไม่ได้นะเพราะว่าเราเลือกเองวัตถุประสงค์ของเราก็คืออยาก stream เล่นเกมเฉยๆถ้ามีคนดูเข้ามาก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็จบเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการ stream แบบว่า เราอยากจะได้คนดูนะฮะเราอยากจะมีคนดูมาแบบมาอยู่กับเรานะฮะมาสนุกกับเราเนี่ย เราจะต้องใส่ skill ของการ entertain ลงไปด้วยนะครับก็ถ้าพูดง่ายก็คือเราจะต้อง entertain คนเป็นนั่นเองนะครับ ย้ำอีกทีนะ พอพูดถึงการ entertain คนเป็นใช่ไหมย้ำอีกทีหนึ่งว่าที่มาพูดวันนี้ผมไม่ได้พูดในฐานะของ Vtuber นะฮะหรือของ V ขอเรียกสั้นๆว่า V แล้วกันนะฮะของ V ที่ประสบผลสำเร็จในการทำช่องนะไม่ได้มาพูดในฐานะนั้นนะฮะผมพูดในฐานะที่ ผมก็ทำช่องมาสักระยะหนึ่งแล้วนะกันเกือบปีแล้วกันนะแล้วมาแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวให้ทุกคนฟังเฉยๆนะฮะผมไม่ได้บอกว่าผมเป็น V ที่ดังนะฮะดูจากยอด sub ก็รู้ <laughs> ไม่ถึงพันนะฮะ มันเป็นแค่ความคิดเห็นของ V ตัวเล็กๆคนหนึ่งนะที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังเฉยๆเท่านั้นเองนะครับก็รับฟังได้นะครับคิดเห็นไม่ตรงกันก็อย่าด่าเลยนะฮะมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันดีกว่านะฮะ เราอ่อนไหวง่ายนะอย่าด่าอย่าด่าเยอะ นะอ้อแล้วก็เรื่องของการ stream ใช่ไหมฮะก็คือมันก็จะเกี่ยวข้องกับข้อแรกด้วยว่าขนาดของช่องการเข้าถึงการมีตัวตนอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรายังไม่เป็นที่รู้จักเลยเนี่ย เราไป stream content ที่มันไม่ mass มันไม่ใช่ content ที่มันติดเทรนด์ใช่ไหมอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับข้อแรกอย่างที่บอกใช่ไหม ก็จะไม่มีคนเข้ามาดูนะฮะแล้วเราก็จะรู้สึก fail ด้วยถ้าเราคาดหวังว่าอย่างที่บอกว่าเราจะ stream เพื่ออะไรใช่ไหมเราอยากจะ stream กับคนดูเราพร้อมที่จะ entertain เต็มที่แล้วแต่ว่าพอ stream แล้วไม่มีคนดูเนี่ยเราก็ต้องทำใจเผื่อไว้ด้วย มันไม่ใช่ว่าเรา stream ไม่ดีนะฮะแต่เพราะว่าการเข้าถึงของเรามันน้อยนะครับ การฝากช่องหรือการอะไรเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันแต่ว่า พอคุณฝากช่องแล้วถ้าคุณขายของดีใช่ไหมคุณขายของไม่ดีมากเลยว่าเราเป็นอย่างนี้นะเราฝากช่องหน่อยนะ แล้วพอถึงเวลาปุ๊บเราทำตามที่เขาคาดหวังไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะไม่กลับมาอีกเลยเพราะฉะนั้น ถ้าเริ่มจากศูนย์จริงๆนะฮะเริ่มเปิดช่องใหม่เลยจริงๆไม่มีคนดูไม่มีฐานคนดูเลยเนี่ย ฝากช่องได้ครับฝากได้นะไม่ได้ผิดนะฮะการฝากช่องฝากอะไรฝากได้แต่ว่าเราเริ่มอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าเราเริ่มออกสตาร์ทจากจุดที่ไม่ควรจะเป็นนะไม่ใช่แบบว่าเราแบบ ฝากปึ้ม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 แบบทั่วหมดเลยแต่เราไม่เคยนะเราไม่เคย stream ไม่เคยลงคลิปมาก่อนเลยนะเราฝากปึ้ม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 เยอะเลยจนแบบว่าโอ้ยมีคนรอมีคนพร้อมเข้ามาดูเยอะมากพอเรา stream ปุ๊บ เราทำไม่ได้ตามที่เราตั้งใจไว้อย่างเงี้ย มันอาจจะแบบว่าทำให้คนดูที่ hype เรียกว่า hype แล้วกัน hype เราเนี่ยผิดหวังนะแล้วก็แบบว่าเลิกติดตามไปก็ฝากได้ครับแต่ว่าให้มันอยู่ในความพอดีแล้วกันอันนี้คือในมุมมองของผมนะสำหรับวีมือใหม่ที่แบบว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการทำอะไรเลยนะครับ หากลุ่มที่มันเหมาะกับเราอะแล้วก็ โฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวเองไปในกลุ่มนั้นไม่ใช่แบบเราไปลงกลุ่มใหญ่หลายๆกลุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอคิดว่ามีคนดูแล้วเรามา stream เลยคิดว่าเราพร้อมแล้วเรามา stream เลยอย่างเงี้ย มันอาจจะข้ามขั้นตอนในสิ่งที่มันจะควรจะเป็นไปนะฮะถ้าเราไม่มีทักษะการ entertain ไม่มีทักษะการพูดคุยไม่มีทักษะการ เขาเรียกอะไร การบริหารคนดูเนี่ย มันอาจจะ ทำให้กลุ่มคนดูเขาไม่กลับมาดูอีกนะครับ ทุกอย่างมันต้องเกิดจากการฝึกฝนใช่ไหมการพูดคุยกับคนดูการวางตัวกับคนดูการบริหารคนดูก็เป็นหนึ่งในทักษะนั้นเหมือนกันแล้วค่อยๆเริ่มและพัฒนาไปนะครับเพราะงั้นไม่มีคนดูไม่เป็นไรนะครับเราพยายามจับ content ที่มันติดกระแสเป็นเทรนด์นะครับไว้นะครับอาจจะมีคนดูที่เขาเรียกว่าหลงไหมเรียกว่าหลงก็ได้ที่เขาหลงเข้ามาดูก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาถูกใจเราเขาก็จะอยู่กับเรานะครับขอแทรกอันนี้ก่อนได้ไหมที่บอกว่าให้ทำ content ที่มันติดเทรนด์ใช่ไหม ติดกระแสไม่เสมอไปนะฮะเพราะบางทีคือขึ้นอยู่กับว่าเราเป็น V ประเภทไหนนะฮะเราจะทำอะไรนะครับแล้วด้วยความที่เราเป็นแบบ V ประเภทนั้นนะเราสามารถเอาเรื่องที่เป็นเทรนด์อยู่ปัจจุบันเนี่ยมาผูกกับเราได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราพยายามที่จะพุ่งแต่เอากระแสกระแสอย่างเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็น V เกาะกระแสนะฮะแล้วพอเป็น V เกาะกระแสปุ๊บ มันจะไม่มี content ของตัวเองนะฮะ มันจะกลายเป็นว่าเราอยากจะดังจนเราเกาะทุกเรื่องไปหมดเลยมันก็จะดูไม่ดีนะฮะอันนี้ในความคิดผมนะครับ พยายามหา content ของตัวเองเอาไว้นะฮะแล้วก็ พยายามเอา content ของเราอะไปผูกกับกระแสที่มันกำลังจะมานะครับอย่าง สมมุติว่าเป็น V ที่ เล่นเกมแล้วกันเล่นเกมสักเกมหนึ่งใช่ไหมฮัลโหลไม่ใช่ฮาโลวีนจะบอกว่า วาเลนไทน์มันกำลังจะมาแม่งจำวาเลนไทน์สลับกับฮาโลวีนนี่แย่มากเลยนะ วันแห่งความรักสุดสยอง <laughs> พอมีวาเลนไทน์เข้ามาปุ๊บเราเอา content ของเราเนี่ยไปผูกกับวาเลนไทน์ด้วยกันเล่นเกมเดทไหมนะฮะเล่นเกมแบบจีบสาวไหมเล่นเกมจีบหนุ่มไหมหรือว่าเราจะไปเล่นกับ เพื่อนวีที่รู้จักหรือเพื่อนที่รู้จักแล้วก็ไปจีบเขาใน stream ทำเป็น content อะไรขึ้นมาประมาณนี้นะฮะนี่คือการเอา content ของเราไปผูกกับเทรนด์ที่กำลังจะมานะฮะอันนี้ก็ขอแทรกในข้อ2แล้วกันที่อยู่ในวัตถุประสงค์ของการ stream หรือการลงคลิปนะฮะซึ่งไม่มาเกี่ยวกันนะฮะอยู่นอกสคริปต์ด้วยนะงงกันไป <laughs> ข้อที่3นะครับดูว่าทักษะของเราเนี่ยมันเพียงพอต่อการที่เราจะทำสิ่งนั้นไหมนะฮะงงไหมก็คือ skill นั่นเองนะ skill ของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะลงเป็นคลิปใช่ไหมฮะ skill ที่เราจะต้องใช้ในการลงคลิปเนี่ย มีอะไรบ้างนะฮะ skill การตัดต่อวิดีโอ skill การใช้โปรแกรมต่างๆนะฮะ Photoshop ในการทำอะไรทำ prop นู่นนี่นั่นนะฮะ มีอะไรอีก เรื่องของ Copyright นะครับ Copyright เพลง Copyright คลิปนะครับการอัปโหลดบน YouTube ต้องใส่ tag ยังไงใส่ชื่อคลิปยังไงอันนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ซีเรียสนะเขาก็จะศึกษาว่าYouTube เนี่ยมันมีอัลกอริทึมยังไงนะฮะว่าแบบว่าทำยังไงให้คนเห็นเยอะ ก็ต้องศึกษาแหละไม่ใช่อยู่ดีๆปุ๊บคุณจะรู้เลยถูกไหมก็ต้องใช้ skill เรื่องของการค้นคว้าการศึกษาการใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรก็ค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนการ stream นะครับต้องใช้ skill อะไรนะฮะหลักๆเลยก็การใช้โปรแกรมเหมือนกันแต่เป็นโปรแกรมการสตรีมมิ่งนะฮะอาจจะไม่หนักเท่าการตัดต่อถูกป่ะเพราะบางคนอาจจะตัดต่อไม่เป็นเลยนะครับใส่เอฟเฟกต์ไม่เป็นตัดต่อแบบด้วยโปรแกรมไม่ได้เลยก็อาจจะต้องแบบหลีกเลี่ยงจะใช้คำว่าหลีกเลี่ยงไหมใช้คำว่า มา stream แทนแล้วกันถ้าเกิดว่าไม่สะดวกตัดต่อนะฮะ ทักษะที่นอกเหนือจากการใช้โปรแกรมการสตรีมอย่าง OBS หรือว่า Streamlabs เนี่ยเป็น skill ของการ entertain นะฮะ skill การพูดนั่นเองนะฮะการพูดการทำให้คนดูสนุกนะครับการมีส่วนร่วมกับ คนใน stream นะครับเรามีทักษะเหล่านี้หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่าเรามีทักษะพวกนี้เนี่ยก็การสตรีมก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการที่เราจะเลือกลง content ของเรานะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะช่องเราอาจจะเล็กใช่ไหม อาจจะไม่มีคนดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลงเขาเรียกว่าอะไรเราแบบว่าเราสตรีมปุ๊บเนี่ยเรามี skill พวกนี้แต่ว่ามันจะยากนิดหนึ่งนึกออกว่าเราจะพูดคนเดียวตลอดทั้งสตรีมไม่ได้การสตรีมคือการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนดูถูกไหม ถ้าไม่มีคนดูเลยสักคนเงี้ยเราจะคุยกับคนดูยังไงแต่ว่ามันก็โชว์ตัวตนของเราได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเขาถูกใจในเสียงถูกใจในโมเดล ถูกใจในความเป็นเราถูกใจใน content เราแล้วเขาก็จะดูสตรีมเราไปนะฮะสตรีมอันนั้นแล้วเรามีความแบบ entertain เก่งไงเราเล่นเกมเรามี reaction ที่ดี เราแบบมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบดึงดูดเขาได้เนี่ยเขาก็จะดูนะฮะดูปุ๊บ ถ้าเขาถูกใจปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกดติดตามเลยนะฮะกด sub เลย ซึ่ง มันก็ จะค่อนข้างจะขัดกับข้อที่2นะที่บอกว่า อะไรนะวัตถุประสงค์ของการลงคลิปใช่ไหมคลิปเนี่ยลงปุ๊บเนี่ยมันจะดึงความเป็นเราออกมาได้เร็วถูกไหมเพราะเราจะโชว์ความเป็นเราได้ผ่านการตัดต่อถูกไหมส่วนสตรีมเนี่ยต้องคนที่สนใจจริงๆนะถึงจะนั่งดูนะครับ ถ้าเรา entertain เก่งใช่ไหมเราแบบว่าเราพูดเก่ง เรา บริหารคนดูได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูอยู่ตรงนั้นก็ตามนะแล้วเขาถูกใจเนี่ยเขาก็จะอยู่ทีเนี้ยเขาจะเห็นความเป็นเราเนี่ยมากกว่าการที่เขาดูคลิปด้วยซ้ำเพราะว่าเขานั่งดูกับเรามาตลอดนะครับ อาจจะดูจนจบหรือไม่จบไม่รู้แหละถ้าดูในถึงจุดจุดหนึ่งนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาชอบนะเขาชื่นชอบเขาอยากติดตามเขาก็กดติดตามนะครับเขาจะเห็นความเป็นเรามากกว่า การที่เราลงคลิปนั่นเอง ต่อไปนะเราพูดถึง skill ไปแล้วใช่ไหมก็ อันที่4ก็คืออุปกรณ์นะฮะหรือว่าอุปกรณ์แหละมันคืออุปกรณ์ทั้งหมดนั่นแหละนะฮะไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆนะฮะเรามีพร้อมไหมนะฮะ ถ้าเกิดว่า อย่างหลักๆเลยเนี่ยถ้าเน็ตไม่ดีนะครับหลักๆเลยนะ เน็ตไม่ดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาของการลงคลิปนะฮะการลง content แบบคลิปเนี่ยก็อาจจะช้าแค่การลง content นึกออกปะมันจะไม่มีผลต่อ content ตอนที่ผู้ชมมากดคลิกดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเน็ตเราไม่ดีนะครับ เราจะสตรีมไม่ได้ง่ายๆเลยฮะคือเด็กๆก็รู้นะฮะถ้าเกิดว่าเน็ตไม่ดีสตรีมไม่ได้จะกระตุกจะอะไรแล้ว content ที่ออกไปแบบอย่างนั้นน่ะแบบออกไปแบบแย่ๆอย่างนั้นน่ะคือ มันเป็น first impression เนาะเขาอาจจะแบบว่าไม่กลับมาดูอีกเลยก็ได้นะเพราะแบบสตรีมกระตุกอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเครื่องเราไม่ได้แรงมากนะครับเครื่องเราพอใช้ได้แล้วกันเรียกว่าอยู่ในระดับ middle นะฮะระดับกลางแล้วกันอยู่ในระดับกลางเน็ตเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเชื่อมต่อเป็นแบบ Wi-Fi รวมของบ้านแล้วมันมาไม่ถึงนะฮะ ก็ลงเป็นคลิปไปก่อนก็ได้นะฮะพอเราอัพคอมอัพเน็ตนะฮะงงจะพูดเลยว่าอัพคอมอัพเน็ตแล้วเนี่ยเราค่อยมาสตรีมก็ได้เหมือนผมนะฮะตอนแรกที่ผมเริ่มต้นเนี่ยคอมผมโน้ตบุ๊กผมไม่ค่อยดีนะฮะเน็ตเป็น Wi-Fi ที่กากมากนะฮะไม่ได้ใช้แลนเหมือนตอนนี้นะฮะผมก็เลือกที่จะลงเป็นคลิปไปนะครับ มีคนดูก็ request มาเยอะว่าพี่อยากเห็นพี่สตรีมจังเลยใช่ไหมผมก็บอกไปว่าผมยังไม่สะดวกนะฮะถ้ารอได้ก็รบกวนรอหน่อยนะแล้วผมก็ไป จัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็กลับมา stream ได้นะครับผม ก็ในข้อนี้ก็ง่ายๆเลยก็คืออุปกรณ์พอไหมนะฮะถ้าอุปกรณ์ไม่แรงมากนะครับลอง test ก่อนก็ได้นะฮะการ test ก็คือ ลองเปิดทุกอย่างให้พร้อมนะครับ จะไปเล่นเกมหรือเปิดโปรแกรมอะไรเนี่ยแล้วก็อัดนะฮะอัดด้วย Streamlabs หรือ OBS เนี่ยอัดให้เรียบร้อยแล้วก็มาเช็คดู footage ว่ามันกระตุกไหม มันสามารถที่จะเล่นได้ไหมนะครับถ้ามันทุกอย่างเรียบร้อยเลยเนี่ยการลงคลิปเนี่ยไม่มีปัญหานะครับลงไปเลยนะครับแล้วก็ไปใส่แท็กใส่อะไรใส่อะไรให้เรียบร้อยไปศึกษากระบวนการการเข้าถึงบน YouTube ให้เรียบร้อยแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปเลยนะในช่องตัวเองนะครับ ยังไงก็ต้องมีคนหลงมาดูบ้างแหละนะครับการ stream นะครับลองก่อนก็ได้นะฮะลองก่อนเลยเปิดทุกอย่างให้พร้อมเหมือนกับการอัดคลิปเลยนะฮะแต่เปลี่ยนจากการกดบันทึกนะครับเป็นการ stream ซึ่งการ stream เนี่ยที่จะให้ผมแนะนำนะอันนี้ส่วนตัวของผมนะถ้าผมไปขัดใจใครต้องขออภัยนะ ส่วนตัวของผมเลยเนี่ยมองว่าไม่ควรจะเอา test stream เนี่ย on air ให้เป็นสาธารณะนะครับ มันจะสร้าง ความประทับใจครั้งแรกหรือว่า first impression เนี่ยไม่ดีกับคนดูนั่นเองนะฮะสมมุติว่าเรา อยากจะลองใช่ไหมเราจะแล้วขึ้นเลยแล้วขึ้นชื่อ stream เลยว่าเป็น test stream นั่นนู่นนี่นี่นู่นนั่นนะฮะขึ้นไปปุ๊บไปปุ๊บ แล้วเราก็ลอง stream ของเราจริงๆนั่นแหละเป็นการลอง stream ของเราผ่าน stream ที่เราออกไปนึกออกไหม อันนี้วัตถุประสงค์ของการ stream เนี่ยไม่ใช่การคุยกับคนดูแล้วนะครับ แต่เป็นการที่เราอยากจะ test stream ของเรานะครับ test ในที่นี้ไม่ใช่ test การโต้ตอบของแชทนะฮะเป็นการ test ประสิทธิภาพว่าเครื่องเรา stream ได้ไหม นะฮะอันนี้จะไม่ใช่ของการ test ว่าเอ้ยคนดูเห็นแชทเราไหม มันเป็นการ test ว่าเครื่องอะ run ไหวไหม run โปรแกรม stream แล้วก็พอยิง stream ขึ้นไปแล้วเนี่ยเครื่องไหวหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตัวของผมนะไม่ควรเปิดเป็นสาธารณะนะฮะ test เงียบๆคนเดียวไปเลยนะครับเพราะว่า content ที่ออกไปเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนดูนะครับและคนดูเนี่ยเขาไม่ได้อยากมาดูเราตั้งค่านะฮะเราไม่ได้สอนตั้งค่าด้วยซ้ำนะฮะเราแค่มา test ปัญหาของเราคนเดียวนะฮะเพราะงั้นให้มันจบที่ตัวเราดีกว่านะให้มันจบที่รุ่นเรานะอย่าให้มันไป เขาเรียกอะไรออกไปหาคนอื่นเลยเพราะเขาก็จะมองว่าเอ้ยอะไรเนี่ยมา stream อะไรวะ stream test stream แล้วแบบกระตุกชิบเป่งเลยแม่งไม่กลับมาดูแล้วอ่ะกลายเป็นว่าเราเสียคนดูไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยอย่า test stream ผ่านสาธารณะนะถ้าไม่ได้เป็นการ test กับคนดูนะครับส่วน ก็จะมีคนถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราอยาก test แชทล่ะถ้าเกิดว่าไม่มีคนดูแล้วเราจะ test แชทยังไงใช่ไหม มันมีวิธีอยู่นะครับผมเคย test แชทผ่านการตั้งค่าให้ไม่เป็นสาธารณะไม่ใช่ส่วนตัวนะ ตั้ง stream ให้เป็นไม่เป็นสาธารณะนะครับงงไหมงง ตั้งการ stream ให้มันไม่เป็นสาธารณะไว้นะแล้วก็เอา Account บัญชี YouTube ของเราเนี่ยเข้าไปพิมพ์คุยกับตัวเองได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตั้งเป็นส่วนตัวเนี่ยเราจะพิมพ์ไม่ได้นะช่องแชทมันจะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็อยากจะพูดถึงเรื่องของอะไรนะ เรื่องของที่บอกว่า สมมุติว่าถ้าเรา stream ไปใช่ไหม ตอนนั้นน่ะมันอาจจะไม่มีคนดูจริงใช่ไหมถ้าเราก็เห็นแล้วก็คอยเช็คอยู่ใช่ไหมว่ามีคนดูไหมว่าถ้าอยู่จนแบบจบ stream แล้วมีเข้าเข้าออกมั่งยอดวิ่งอยู่แค่0 ถึง 2 คนอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนี่ย อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งลบ stream นั้นทิ้งด้วยถ้าเราคิดว่าstream นั้นน่ะเราทำออกมาได้ดีแล้วเราโอเคทุกอย่างอย่าเพิ่งลบนะฮะเก็บมันไว้นะครับ แล้วก็ไปใส่ tag ใส่อะไรของมันให้เรียบร้อยนะครับ tag คืออะไรพูดก่อนเผื่อแบบว่าอ่ะคนไม่รู้ว่า tag คืออะไร tag ก็คือเป็นกลุ่มคำนะฮะที่เกี่ยวข้องกับ stream ของเราบน YouTube เนี่ยมันจะใส่ tag ได้500คำนะครับใส่ทุกอย่างใน stream นั้นให้พร้อมนะฮะแล้วก็ อัปเดตไปนะฮะโดยที่ไม่ต้องลบนะฮะมันจะมีคนที่หลงเนี่ยเข้ามาดูนะฮะซึ่งเขาอาจจะแบบว่าอาจจะแบบมาจากคลิปหรือว่า มาจากการที่ YouTube แนะนำมาเขามาเจอเอ้ยมีไลฟ์นี่ลองกดเข้าไปดู มันอาจจะไม่ใช่การโต้ตอบแบบปัจจุบันแต่มันก็เป็น content ที่เราเคยลงไว้นะฮะเป็นข้อมูลเก่าๆของเราซึ่งถ้าเขาถูกใจเนี่ยเขาก็จะกดไลค์กด Subscribe นั่นเองนะฮะคือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น content น่ะถ้าเราคิดว่าเราทำดีแล้วมันไม่มีข้อติตรงไหนเลยเก็บไว้นะฮะไปอัปเดตอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็อัพลงช่องตามปกตินะไม่ต้องลบนะครับอันนี้สำหรับไลฟ์ที่เคยไลฟ์แล้วไม่มีคนดูนะเก็บไว้นะครับสำหรับข้อที่5นะครับก็ถ้าเป็นถามว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้อันไหนดีนะถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวผมเลยถ้าเกิดว่าไม่พึ่งไอ้พวกข้อต่างๆที่พูดมาเลยนะฮะ จะเลือกอันไหนดีระหว่างการลงคลิปกับการ stream นะฮะง่ายๆเลยเราจะลง content อะไรนะครับเราต้องการอะไรนะฮะดูความต้องการของตัวเองว่าเราต้องการอะไรนะครับแล้วก็เลือกวิธีเนี่ยที่มันเหมาะสมกับ content ของเรานะฮะแค่นั้นเองนะครับอย่างแบบถ้าผมอยากคุยกับคนดูเนี่ยผมก็ stream นะครับถ้าผมอยากลงคลิปแนะนำการ VTubing หรือลงคลิปที่เป็นแบบว่าเป็นไฮไลท์อะไรผมก็ลงคลิปไปนะฮะงงไหม แบบผมอยากจะแบบว่าโชว์ไฮไลท์ที่ผมไปเล่นเกมมานะฮะหรือว่าผมอยากจะแบบว่า ลงเป็น content เกี่ยวกับการสอนหรือการอะไรอะไรอย่างเงี้ยที่มันสั้นกระชับโชว์ไฮไลท์ได้เนี่ยผมก็จะลงเป็นคลิปนะฮะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราต้องการอะไรนะฮะดูความต้องการของเราก่อนนะฮะแล้วก็ลองพิจารณาในข้อต่างๆเนี่ยที่ผมได้ลองแชร์ประสบการณ์ไปก่อนหน้านี้ดูนะครับ ก็คลิปของวันนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะฮะก็หวังว่านะครับคนที่ดูคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยจะตัดสินใจได้ว่าเราจะเลือกเป็นการลงคลิปหรือว่าการ stream ดี ถ้าเราเริ่มทำช่องใหม่ปุ๊บวิธีไหนที่เหมาะกับเรานะครับก็ลองไปนั่งคิดดูนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆนั่งคิดไปนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้จะเป็นเหมือนกับจะเป็น free talk ซะมากกว่านะครับไม่ได้แนะนำอะไรอย่างเป็นทางการอย่างเป็นวิธีการที่เปิดมาจากหนังสือนะแต่เป็นประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมานะครับแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมด้วยนั่นเองนะฮะถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับใครที่กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆให้นั่นเองนะครับ ก็ ใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาติดตามว่าเราจะมี content ไม่ใช่ฮาโลวีนอีกแล้ว <laughs> ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาติดตามว่า ช่องเรานะฮะหรือว่า h a l l e b u b e l เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรวันวาเลนไทน์หรือเปล่านะฮะที่ต้องเกริ่นไปเพราะยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดีนะฮะก็ถ้าใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการสตรีมหรือว่า h a l l e b u b e l หรือว่า Bearaitaa หรือคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมจะมาตอบให้นะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่บนไลฟ์กลางอาทิตย์หน้านะฮะหรือว่าบน วันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับติดตามที่ชุมชนไว้นะฮะถ้ามีอะไรพิเศษจะแจ้งให้ทราบนะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะโอเค บ๊ายบาย ตัดจบแบบ สั้นๆมาก What the fuck <laughs>
We will sit on the windowsill and look up at the sky, and the clouds will spell messages addressed to you and I. We will water the plants.